ทำฝักบัวใช้ง่ายๆ ทำตามนี้นะครับ ใช้ลูกโป่งหนึ่งอันนะครับผม เอาสวมเข้าที่สายยางนะครับ สวมเข้าพอประมาณนะครับ หลังจากนั้นใช้เคเบิลไทรัดไปนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มที่ลูกโป่งครับ ก็จะได้รูน้ำเป็นคล้ายๆฝักบัวนะครับผม ใช้รดน้ำต้นไม้หรือว่า ใช้อาบน้ำหรือ ใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ อเนกประสงค์นะครับผม ลองไปทำตามวิธีนี้ดูครับผม ง่ายๆนะครับผม อุปกรณ์ใกล้ตัวเราเองครับผม หาใช้ได้ง่ายๆครับผม ลองทำ